มีเงินแค่100เดียวเอารถคันนี้ไปเลยนะครับวีโก้หน้าแชมป์ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,500 บาท โปรสุดเด็ดเลย มีแถมเงินให้อีก 50,000 บาท กล้วยโฮมคาร์รถสวยรถดีราคาถูกวันนี้เอารถมาโชว์กันอีกแล้วนี่นะครับบอกได้เลยว่าสภาพ 90% โอ้โห เท่านั้นยังไม่พอ100เดียวก็เฟี้ยวได้ออกรถไปเลยผ่อน 3,500 และได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ๆรถสวยสุดๆบอดี้บางเดิมดูโอ้โห สุดอะบอกได้เลยว่าสวยจริงกระจกไฟฟ้าโครงสร้างเดิมๆนี่แคปเปิดได้เลเบลเดิมๆสวยโคตรๆเลยคันนี้และที่สำคัญประหยัดมากได้ทั้งบอดี้เดิมได้ทั้ง2ระบบใช้การ์ด NGV และติดตั้งโรงงานนี่โอ้โหบอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับความประหยัดนะครับมาพร้อมกับคุณภาพและความถูกที่สุดนะครับอย่างที่บอกเลยว่าต้องสวยจริงต้องดีจริงและถูกจริงๆดูความสวยความเดิมนะครับ หาที่ติไม่ได้เลยนะครับรถที่เราเอามาขายต้องเป็นรถที่สวยที่สุดถูกที่สุดและดีที่สุดนะครับบอดี้ทุกจุดได้บางได้เดิมโครงสร้างอย่างที่บอกเลยว่า ทุกจุดนะครับรับประกันและการันตีว่าเดิมจริงนะครับเดิมทั้งคันเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างดูคันนี้ให้จบนะครับว่าสวยจริงแค่ไหนนะครับนี่ได้ทั้ง 2.7 นะครับเบนซินบวกกับก๊าซ NGV โรงงานและคันนี้นะครับดูนะครับคานหน้าเดิมๆโอ้โห คานด้านข้างนะครับคานมุมขวามี marking R คานมุมซ้าย marking L นะครับตาไก่อยู่ครบนะครับดูกันให้ครบเลยว่าแผ่นเพจเดิมนะครับน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับเครื่องทุกจุด สวยจัดสวยจริงนะครับแห้งๆนะครับใสๆแบบนี้ไปเลย มาดูกันให้ชัดเลยนะครับว่าวีโก้ที่100เดียวรับรถแล้วก็ผ่อน 3,500 บาทเป็นยังไงบ้างนี่กุญแจรีโมทแท้ๆ book service ครบเลขไมล์นะครับต้องแท้นะครับสตาร์ทเครื่องดูเลยเครื่องสตาร์ทติดง่าย 215,000 กิโลนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นแชมป์แล้วนะครับคันนี้แคปเปิดได้ขึ้นลงง่ายนะครับที่สำคัญรถโคตรสวยซื้อง่ายๆได้ทุกอาชีพรถไม่มีที่ติไม่มีตำหนิเลยภายนอกภายในใหม่สุดเลยอ่ะคันนี้เดี๋ยวพาไปดู ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะครับรถที่คุณภาพดีที่สุดพร้อมรับประกันหลังการขายและร้อยเดียวนะครับซื้อรถได้แน่นอนง่ายๆทุกอาชีพใครก็ซื้อได้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยทำสัญญาทั่วประเทศไทยนะครับผ่อนเริ่มต้น 3,500 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้เราเสนอขายแค่ 258,000 บาทโคตรถูกอ่ะสวยมากๆโทรเลย